เนี่ยใครใครนะ
ฮะสองเม็ด
ใคร
เอ้ย สิงเพชร
เออก็มันเพชรเพชรเม็ดเม็ดเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
เออ
เปรี้ยวอ่ะ เล่นไปลูกเล่นไปเป็นกำลังใจให้
น้องคนแรกมึงไอ้นี่ดิกูกำลังปั้นอยู่เนี่ย หายปั้นเท่าไหร่ก็ไม่นั่นที
เติมดิเติมให้น้องน้องเออ
ปั้นไงปั้นน้องปั้นปั้น
นั่นแหละพี่พี่เนี่ยช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันหน้าฉันเนี่ย จ่อย ไหม
จอยเหมือนแกงจืดไม่ได้ใส่กระเทียมเจียว
เฮ้ย
สุดยอดไหมเยี่ยมเยี่ยม
แค่นี้แหละ
หมดมุกแล้ว
ขอโทษนะจ๊ะ
โอเคโอเค
ค่ะ ตรงนี้ทำนี้
ถวายบังคมด้วยไหมคะ องค์ราชบุตรสิงห์เพชร หม่อมฉันดวงพรเนี่ยจะรู้นะ ว่าทำไมพระองค์ท่าน ถึงได้จงเกลียดจงชังพวกผู้หญิง ทั้งๆที่จริงๆแล้ว พวกผู้หญิง ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอะไร ให้กับพระองค์เลยนี่เพคะ
กูเกลียดผู้หญิง เกลียดความแพทย์สยากาลีของผู้หญิงยังไงล่ะ
อ๋อ คำก็เพศสยา สองคำก็กาลี ขออภัยนะเบคะ ถ้าอย่างนั้น พระมารดาของพระองค์ท่าน ก็เพศสยากาลีเหมือนกันสิเบคะ
บังอาจ
น้องพร
กูเกลียดผู้หญิงทุกคน แต่กูสิงห์เพชร จะขอเทิดทูนพระมารดาของกูเพียงคนเดียวเท่านั้น ไปพ้นหน้ากู
ไป ไป แล้วเล่นมั่วซั่วไปลามถึงดวงกงดวงแก้วเขา ดวงแก้วใครก็เล่นไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะเก็บไว้ให้มนลักเล่นคนเดียว เล่นลิเกคู่กัน
อ๋อ อะไรอ่ะ
ทำไม
ลิเกกำลังนัดมุกกันอยู่ อย่าเสียงดังไป
เล่า เขาเล่าเรื่อง
อ๋อ
มึงก็พูดมากนะเขาก็จับไตกูได้หรอก
เล่นต่อลูก
นอกจากจับไตด้วยกูก็จับต่อยด้วย
ท่านแน่
สายปากดีเกิน
พี่เมิน
นะ
มานี่นี่
อะไร
นี่
ไอ้นี่ไกลๆไม่เรียก ฮะฮะ
ดูดูอย่างเงี้ย
ฮะ
มีลูกอ่ะขอตัวดิ
ไม่ได้หายาก
ทำไมอ่ะ
พันนี้หาที่ไหนไม่ได้ต้องไปหาเอาตามโพรงไม้นู่น
คงพ่อมึงสิ
โพรงพ่อ
พ่อใคร
พ่อมึงอะ ไม่เอาไม่หลบเหรอ
หมอสั้นไปก็ได้เพคะ
ไปทันที
เพคะ นี่
ว่ายังไงน้อง
พวกเรา
เฮ้ยไปเว้ย โอ้โหน้อง เร็วเร็วดิ
ขอโทษขอโทษลืม
เริ่มใหม่
ทั้งหมด
Action
แถว
ต้อง
เยี่ยม
ลิ้วมึงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอายังไม่หาแถว
ตรงไหนล่ะกูอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่ดวงพรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ๊ยแล้วกูอยู่ตรง
จัดให้มัน
มึง
ไหน
ดี
ไม่เหมาะไม่เหมาะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้
เออใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย มึงอยู่สามคนไม่น่าจัดยากพวกมึงอะ
เออตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เออ
นั่นน่ะใหญ่เอออีกคนสูงอยู่กลางนะสวย หาย
ได้แล้ว
ทางทางจะดี
พูดมากเดี๋ยวนี้กูหักขาเคลี้ยงแม่ง
ไหนกูมึงทำให้กูดูทีที่หักขาเคลี้ยงเนี่ย
ไม่ผ่า
มันทำได้ด้วย จะไปท้ามันทำไมเนี่ยฮะ
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยไปแล้วครึ่งข้อ
จำไม่ได้ไงมันเคยหักตีนพาดคอ
โอ้โหงานที่แล้ว ที่ผายลอกหัวคนดูเขาแล้วกู
ไอ้
กูเครียดเลยทีนี้
เครียดอะไรอ่ะ
โอ้โหลอกเขาหัวแตกเลยสิ
อ๋อมึงจัดแถวกันได้แล้ว
มึงอย่าชวนคุยได้วะ
มาเร็ว
เออ
เอ้ยมึงจัดแถวดิ
ทั้งหมด แถว ตรง
เฮ้ย
ฮะ
นี่มันแถวบวมบวมบิดบิด
เอ้า
มึงแอนไปมันก็ไม่ตรงที่
จะไม่บวมได้ไงล่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ไฟมันอังมันร้อน
ไฟมันอัง
เออมันอังมันร้อนไง
เอาถอยมาแล้วที่ไฟจะไหม้หมด
นี่หมายถึงอะไร
วิตามินซีไง ยู วี
วิตามินซี
อ่า ไม่ไม่ได้ขาวๆบ้างนะ
เออ
เออ
อี
เนี่ยมึงพูดชวนกูคุยจังเลยแล้วกูก็ลืม
แล้วพวกพักนี้ตาไม่ค่อยดีขาดวิตามินซีด้วยกู
อ่า เอาไปต่อ
เออเรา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 
ทั้งหมด
ทั้งหมดต่างล่วง
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด ขวาหัน
โอ้โหมึงก็หันทั้งตัวดิ
ไปทั้งหมด
อ้าวหนูเรียนผิดแล้วน่ะ
เออ
ตายแล้วหันหันทั้งตัวเหรอ
อันนี้แถวไง
อ๋ออันนี้แถวแงะ
เออ
ไป
โอ้
ว้าวมึงอย่าแรงกว่านี้เดี๋ยวหลุดมาโดนกู
อะไรเลย
ตังอ่ะ
อ๋อแล้วไปกูนึกว่าไอ้นั่น
อะไร
ตังไง
ตังเงียว
ไปไหนก็ไปไป
หน้าเดินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเป็นไก่เลย
ก็บอกว่าหน้าเดินหน้าเดิน
เขาเอาหน้าเท้าเดิน
แล้วก็ไม่บอกล่ะ
โอ้ซื่อเหลือเกิน
เออที่ ทีหลังมาบอกให้มันนั่นนะดิ
เออ
เอ้ยซื่อซื่อสัตย์ไหม
ซื่อ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อจริงๆเลย
อะไรนะ
ซื่อสัตย์
อ๋อ
ใครจะกินสลัดผัก
อะไรของมึงอ่า
น่าเดินไปกลับบ้าน
เออเออ
ไป
ปวดหัวจังเลยเด็กปุ้ยเด็กข้างบ้านเนี่ย
เออ
เด็กข้างบ้านของกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
พ่อก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เออ
สงสารเธอ
พ่อนั่นนั่นพ่อขายเก้าอี้พ่อขายเก้าอี้ก็เป็นเบาหวาน
เบลว่าเบลว่า
อะไรมึงพูดอะไร
ไปแล้ว
นั่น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 นี่เกติงตองนั่นนั่น
ขอท่าชกมวยด้วย เดินเดินแถวแบบท่าชกมวย เออเออว้า เออว้า เออ
โอ๊ย พาย กูมาเดินสวนสนามกูไม่ได้มาชกมวย
แล้วอะไรมึงไม่ได้บอกให้เพื่อนไปหมดแล้ว
เวร ใครอะ
เพื่อนมึงอะ
เพื่อนว้า
โอ้ยเบาไป นานๆมีงานทีเล่นให้มันสมจริงสมจัง
โอ้ยเบล
เอาพลังที่เก็บไว้หนึ่งเดือนนะ เอามาใส่ช็อตนี้
ขอบใจอันนี้มันเบาไปมึงเล่นไม่เต็มที่
เบาไปเหรอ
เบาไป
ไม่เต็มที่เหรอ
เอาใหม่
ที่ผายค่าตัวห้าร้อยเนี่ยกูที่ผายเล่นเกินห้าร้อยแล้วกูเนี่ย
มึงเล่นให้มันเต็มที่เดี๋ยวเขาเพิ่มให้
อ๋อเต็มอ๋อเดี๋ยวโบให้นะ
เพื่อนมึงไปหมดแล้ว
ถ้าจะหมดแรงซะแล้วว่ะ
ควรต้นตีน แล้วจะ
เอาใหม่ฮึบ หนึ่งสองสามเฮ้ย
เพื่อนไปหมดแล้ว
รองเท้า
เออเขาเขาขำ
ทำไมอ่ะทำไมล่ะพี่
รองเท้าไง
มันก็มีบิดบริหารบ้างสิ ฮะ มันก็นวดไปในตัว
เออเออ
ฮะ
รองเท้านวดเหรอเนี่ย
อ่ารองเท้านวด
มึงก็ขยันชวนมันคุยว่ะ ปล่อยมันตี
กูไม่ได้เล่นกับมันตั้งนาน
ขี้สงสัย
อยากนวดปะล่ะ
รู้ได้ไงกูขี้สงสัยเคยแอบดูกูขี้ไงมึง
แหม ที่ผายพอจะไม่มีงานนะขยี้ใหญ่เลยเชียว
เพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เออ อ้าวพ่อ พ่อไม่กลับบ้านหรือไงเล่า
ไปก่อนเลยไปก่อน
ฮะ
ใช้สบู่พ่อเขายังสบู่พ่อเขาดีป่ะ
เอาเขาขายของเหรอน่ะ
เออสบู่พ่อเขาดีไม่เคยใช้เหรอ
สบู่อะไรเหรอพ่อ
มึงวางขาลงข้างล่างก่อน ไอ้มึงคุยกับพ่อเขาเนี่ย
ไปคุยกับพ่อแล้วไปยักคิ้วให้พ่อทำไมน่ะ
ไม่ใช่คิ้ว
กูไม่ได้ยักที่กูทำนี้เพราะลมมันเย็น
ไปลูกเอ้ยไป
เราก็นั่งไฟมาเนาะ
พ่อว่าแต่ใช้สบู่อะไรเหรอขายอะไรอ่ะ
เรื่องพ่อพ่อปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้ว
โอ้ใช้ดีเนี่ยเคยซื้อไปลองใช้แล้ว
เป็นไงวะ
สบู่เขานะ
เออ
ขาวยันผมน่ะ
อันนั้นงอกแล้ว
ของออก
ไปลูกไป
พ่อ
อะไรอีกแล้ว
จริงๆเลยเนี่ยจริงๆเนี่ยไปข้าราชการเนี่ยนานๆทีก็จะกลับมาเอ๊ะแม่ตายไปกี่ปีแล้วล่ะ
โอ้หลายปีแล้วลูก
เหรอ
นานมาก
เมียตายไปหลายปีแล้ว
อืม
ไม่คิดจะหาเมียใหม่บ้างอะ
หายากเมีย
หายาก
หาไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
มันหาไม่ได้
ไม่มองคนใกล้ๆเรา ไม่ไกลไม่ไกลนะเนี่ย
ใครนะลูก
นี่ยังไง
มึงไม่อ้อมเลย
กูคนตรง
โอ้ยกูกูอยู่มันอยู่ไม่ได้หรอก
ทำไมอะ
กูเถียงเขาไม่ทัน ไปลูกไปลูกไป
พ่อพ่อไม่ต้องเถียงเลยพ่อเงียบสนิทเลยเดี๋ยวหนูทำเอง
ฮะ ทำอะไรวะน่ะ
ทำไงทำก็เอาอกเอาใจเขาไง
อ๋อ
เออ
เอาอย่างนี้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องพูดนะ
ทำไมล่ะ
ไม่ต้องไปจีบเขาหรอก
ทำไม
พี่ให้เดือนละห้าหมื่น
โอ๊ยนี่หึงนี่หึง นี่ทำเป็นพูดไปเดี๋ยวจะผายได้ข่าวดังกับมึงกับกูเนี่ย
เอ้ยเนี่ยบุญทุ่มให้เดือนห้าหมื่น
ไอ้นี่ชอบไปเขาคิดลึกนะมึงเนี่ย
แน่นอน
ไปลูก
เดือนละห้าหมื่น
เหรอ
อยู่ได้แค่สองเดือนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะไอ้ชิบหายเดือนตั้งห้าหมื่นกูเอาอะไรแดกนะ
นี่แรกๆก็ห้าหมื่นแล้ว
เออ
เออพอหลังๆก็เหลือห้าร้อย
ไปไกลๆต้นตีนสักทีไป
อันนั้น ไปลูกไปเถอะ
พ่อหนูไปก่อนนะจ๊ะ
เออไปไป
เอานี่ไปกินชิบหายจะได้ไม่ต้องพูด อ่ะของหัวหน้าเขานี่มา
กูก็จะเอาเทศล่ะ ไปแล้วนะพ่อ
เออไปสักทีเถอะไป
พ่อ
อืม
ถ้าเปลี่ยนใจก็โทรมาแล้วกันนะ